สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 89diy ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปทำกระทงแบบที่2แล้วนะคะเราจะทำกระทงแบบนี้นะคะเป็นกระทงใบตองค่ะใช้ใบตอง ทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นดอกตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถหาดอกไม้ มาโรยตรงกลางนี้ได้นะคะหรือถ้าไม่มีก็พับเป็นใบเตย เป็นช่อใบเตยเข้ามาใส่แบบนี้ได้นะคะ วิธีทำง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวไปดูวิธีทำเลยค่ะ เราจะใช้ใบตองนะคะขนาด ความกว้าง1นิ้วครึ่งนะคะกว้าง1นิ้วครึ่งยาว6นิ้วนะคะ ตัดไว้เยอะๆเลยนะคะ ประมาณ20ชิ้นขึ้นไปแล้วก็อันนี้กว้าง3นิ้ว ยาว9นิ้วนะคะกว้าง3นิ้วยาว9นิ้วประมาณ16ชิ้นนะคะจะพับแบบนี้นะคะแล้วก็ฐานกระทงสามารถใช้เป็นต้นกล้วยนะคะหรือว่าโฟมก็ได้นำมาห่อกับใบตองให้มิดแบบนี้นะคะแล้วก็ตะปูเล็กแบบนี้ค่ะจะ ใช้จะอยู่แน่นกว่านะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใช้ใบตองชิ้นใหญ่นะคะ นำมาพับครึ่งค่ะ อันนี้แตกไม่เอานะคะ พับครึ่ง สองข้างเข้าหากัน เสร็จแล้วก็พับ เข้ามาอีกหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยไม่ต้องรีดใบตองนะคะ แบบนี้นะคะ จัดให้ปลายเขาแหลมๆบีบเบาๆนะคะไม่บีบไม่รีดใบตอง บีบเบาๆให้ปลายแหลมนะคะ เสร็จแล้วนำแม็กมาเย็บไว้ค่ะ ยึดไว้ แล้วก็ตัด ให้ ชายตรงแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะทำทั้งหมด16ชิ้นนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ พับตรงกลางเข้าหากันแบบนี้ ก็ พับเข้ามาอีกหนึ่งรอบค่ะ ใช้ไม้เย็บค่ะ แล้วก็ตัดออกนี่นะคะเดี๋ยวเราจะนำไปติดกับกระทงกันค่ะ มาเริ่มติดกันเลยค่ะ เราจะวางแบบนี้นะคะ วางให้ได้ ทั้งหมด8ชิ้นนะคะชั้นที่1ปักแบบนี้ แล้วก็ด้านตรงข้าม จัดปลายให้เท่าๆกันนะคะ นี่นะคะ ชั้นที่1ต่อไปชั้นที่2สับวางกันค่ะ สับวางกันแล้วก็ดึงเข้าไป ด้านในเล็กน้อย ชั้นสุดท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ ได้แล้ว2ชั้น ต่อไปใบตองเส้นเล็กนะคะ ใบตองชิ้นเล็กนะคะ เราก็พับเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พับครึ่ง แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ ก็นำมาติดค่ะ เริ่มจากมุมตรงนี้เลยนะคะ เอาตะปูยึดไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พับสองข้างเข้าหากัน <coughs> แล้วสองข้างนี้ บิดเข้าหากันแบบนี้นะคะ ให้มุมชนมุมเลยนะคะ นี่นะคะ มุมชนมุมแบบนี้ นี่นะคะ มุมตรงนี้ก็จะชนกับมุม ชั้นที่สองพอดีนะคะ ต่อไปค่ะ พับสองข้างเข้าหาตรงกลาง แล้วก็บิด แบบนี้
ทำไปจนรอบเลยค่ะ แล้วเราจะทำ2รอบนะคะ2ชั้นด้วยกัน ใบนี้สั้นไปหน่อยนะคะ เสร็จชั้นที่1นะคะ ต่อไปชั้นที่2ชั้นที่2ก็พับแบบเดิมค่ะ พับแบบเดิมแล้วก็เอามุมชนมุมนะคะ ด้านหลังนี้จะมีมุมตรงนี้นะคะ ก็มาวางสับวางกันตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้ว ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เราก็ตัดใบตองวงกลมขนาดเท่านี้นะคะ มาวางปิดรอยตะปูพวกนี้นะคะ นี่นะคะก็ตัดใบตองให้เป็นรูปวงกลม แล้วก็นำมาวาง ปิดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะไม่เห็นรอยตะปูแล้วนะคะ ก็ถ้ามีดอกไม้ก็เอาดอกไม้มาโรยนะคะ หรือเอามาวางเรียงไว้นี่ แล้วก็ปักธูปตรงกลางนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ใบเตยพับเป็นดอกกุหลาบแต่งลงไปแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงปลายนี้เราสามารถเสียบดอกพุดหรือว่าดอกมะลิก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกปลายเลย สามารถเสียบลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงแบบที่2กระทงใบตองนะคะ อย่าลืมนำไปทำตามกันนะคะ ลอยกระทงปีนี้มาแล้วนะคะ เตรียมพร้อมแต่เนิ่นๆบำรุงต้นไม้บำรุงต้นกล้วย ใบเตยนะคะ ดอกไม้นะคะบำรุง เร่งดอกเตรียมไว้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ